มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
แฟนพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ปอย
นี่มันมีเมียแล้วนะ มีเมียเยอะไหม
มีเป็นพันเลยมีเป็นพันเลย
นี่ นี่ ยังไงวะ
เสียทีละพันเสียทีละพัน
เสียทีละพันอะไรของมันเนี่ย
แสดงว่าไปกับอามันมาแน่เลยใช่ไหม
ไปกับพ่อ ไปกับพ่อ
พ่อเป็นคนที่ไหน
คุณแม่
แล้วแม่ล่ะ
ติดเชื้อ
นะ
ก่อนได้ไหม
แม่ หิวน้ำ
แม่อยู่มึงจะไปแย่งพ่อมึงกินได้ไง
ให้พ่อไปกินนมที่อื่น
แล้วพ่อมึงจะกินของใครอ่ะ
กินจุ
ไม่บอกว่ารัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
รักนะตัวเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ง
เนี่ยมันท่องไม่ได้เนี่ย
ตายแล้วนะมึง
มันไปกรวดน้ำทำไมอ่ะเมื่อกี้
อันนี้เมื่อกี้กูท่องกรวดน้ำเหรอนะ
เออเอาใหม่
อันไหนอันไหนลองท่องดิอ่ะ
ไปหยิบ
ไม่ได้
อะไรนะ
ท่องไม่ได้
เออ ไปรู้มากขึ้นแล้วไงมึง
อ่ะเปิดอ่านเลย
เอามา มึงท่องมาเดี๋ยวกูดูให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แจ๋ว เออ
เปรียบตัวข้านี้ดังสองพระดาวยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม
หน้าไหนวะ
ต้องลงมนตรา จะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
เดี๋ยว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 
ไง เป๊ะป่ะ
มึงท่องหน้าไหนเนี่ย
หน้าสองวรรคสี่ไงบรรทัดที่ห้า
หน้าสองว่าสี่บรรทัดที่ห้าด้วย
เออ
กูหาไม่เจอมึงมั่วไปเนี่ยแก้ว
เออบอกท่องได้ท่องได้แล้วก็ไม่เชื่อแล้วเองอะท่องได้เปล่าไอ้กล้วย
อะโธ่ไอ้แก้ว กูเนี่ยเด็กวัดอยู่กับวัดมาตั้งแต่เล็กๆทำไมกูจะท่องไม่ได้ขันหน้า
เออ อ่ะพูดแบบนี้หมายความว่าท่องได้
ก็ได้อยู่แล้ว
อ่าไหนท่องให้ฟังหน่อย
อ่ะมึงคอยดูเลย
เออเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ อันนี้คือรวบรัด
เออเออเออไวดี
อุกาสะวันทามิพันเต ไม่บอกว่ารัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว
ดูดีๆ
ผิดเลยขึ้นก็ผิดเลย
หน้าสองนะมึงดูดีๆ
โถ่เอ้ยก็เนี่ยดูอยู่เนี่ย
อาจจะพูดท่องใหม่
เออเอาใส่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะวันทามิพันเต รักนะตัวเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ง
เนี่ยมันท่องไม่ได้เนี่ย
ตายแล้วนะมึง
อะไรเนี่ยกูผิดอะไรเนี่ย
เนี่ยแต่ว่าไม่ชอบเนี่ยบอก
กูก็ท่องถูกแล้วเนี่ย
ท่องไม่ได้แล้วมาบอกว่าท่องได้เนี่ย ดูอยู่เนี่ยมันไม่ใช่
อุกาสะวันทามิพันเต
เออไปนี่ไป มึงไปกรวดน้ำทำไมอะเมื่อกี้
อันนี้เมื่อกี้กูท่องกวดน้ำเหรอนะ
เออเอาใหม่
อุกาสะวันทามิพันเต เจ้าดอกไม้ประเดียวจะหายไม่จะเจ็บใจจึงหลายสิ้นดี โอ้เจ้าช่อมาลีคำนี้จะไปที่ไหน
สาธุ
โอ้ยพอเพลงมึงก็สาธุเชียว เพลงกูบอกกวดน้ำว่างั้น ท่องได้ไหมท่องได้ไหม
แต่ท่องได้
อ่ะท่องได้ไหม
นี่ก็ท่องแล้วเหมือนกัน
เอออันไหนอันไหนลองท่องดิเอออ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณสิบแปดปี
ท่องไม่ได้
อะไรนะ
ท่องไม่ได้
เออ ไปรู้มากซะแล้วไงมึง
ได้ดิ
เออนี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย พ่อเป็นคนที่ไหน
คุณแม่
พ่อเป็นคนแพร่
เป็นคนแพร่
แล้วแม่ล่ะ
ผิดเชื่อ
นะ
พ่อเป็นคนแพร่แม่ติดเชื้อ บ้าปะเนี่ย
แล้วพ่อเขาเป็นโรคอะไรอ่ะ
น่าจะเอดส์นั่นแหละพ่อเขาอะ
พูดไปเรื่อย
อะไร เฮ้ย ไม่รู้
อะไรนี่กลัวกันนะ
ไอ้กลัวหายไปแล้ว
ตกลงจะบวชด้วยกันหรือเปล่า
เอาบวชด้วยกันที่เพื่อน
พี่กวงจ๋า
นี่ อีกแค่สามวันนะก็จะได้บวชแล้วตื่นเต้น
เอาได้แน่นอน
พอมาถึงทีไรมันก็เขินทุกทีเลย พี่เข้าไปเปิดทางก่อนได้ไหม
แม่ หิวน้ำ
ฮะ
แม่อยู่มึงจะไปแย่งพ่อมึงกินได้ไง
เขายังไม่เข้ามาเลยมันหิวนมแล้ว
อะไรเนี่ยเขายังเป็นสาวอยู่ยังไม่มีลูกยังโสด
แล้วจะไปแย่งพ่อกินนมได้ยังไง
ให้พ่อไปกินนมที่อื่น
เอาแล้วพ่อมึงจะกินของใครอ่ะ
กินจุ
อ๋อ ให้พ่อไปกินของอีจุ
เออ
ใคร
สอนแต่ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะเออ
เดี๋ยวพี่คุยให้ เดี๋ยวพี่คุยให้
พี่เข้าไปก่อนเลย เกือกมึงเรียกเลยนะมึงเรียกเลยนะ
เออเออพี่กล้วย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 
มันเรียกกูหรือมันด่ากูวะ
ฟังดีๆเพื่อนเหมือนจะมาเรียกนะ
เออสวัสดี
ขอบคุณพี่ชมพูนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามาทุกวันเลย
พี่กล้วย มาทุกวันเลยมีอะไรอ่ะ
มึงน่ะมีอะไร
อ๋อ
กูเนี่ยอยู่ของกูเฉยๆเนี่ย ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ฉันเหรอ ฉันชื่อเกลือก
เกือก
ใช่
แล้วพี่ชุดสีส้มล่ะ
พี่พี่พี่ชุดสีส้มอ่ะชื่อแกลบ
เออ
แกลบ
แกลบ
เออรู้จักป่ะ
อ่ะ แล้วแกไปลบทำไมล่ะทำไมไม่เขียนต่ออะไรวะ
มึงก็เนาะมึงก็เรียกพี่แก่ไปเลย มึงจะมาเรียกอะไรสองคำสองคำ
เออพี่แกบ
ชื่ออะไรนะพี่แก
แกเองพี่แกเอง
พี่แก
แกเตะปากนะเตะปากนะ
อ๋อพี่แก
คืออย่างนี้พี่กล้วย
เออ
ฉันน่ะมาหาพี่ทุกวันเลยเพื่อนๆน้องๆของฉันน่ะมีกับข้าวมาให้
จ้ะ เออ
แต่ฉันน่ะ ไม่มีติดมาเลยอ่ะก็เลยอยากจะมาขอกินกล้วยพี่
อืม
ได้ไหมอ่ะ
จะมาขอกินกล้วยพี่
ใช่
ขอโทษทีช่วงนี้อากาศมันอบอ้าว ไม่มีกล้วยหรอก มีแต่อินทผลัมมึงเอาไหม
มันมาเป็นพวงเลยเหรอพี่
มันนิดเดียวอะที่
พวงอะไรนะอินทผลัมอันเท่านี้ไอ้ห่า เอาเหรอ
นี่ไม่ต้องขยายความหรอก
อบแห้งด้วยจะเหี่ยวๆหน่อย
โอ้ยพี่กวางสบายดีนะ
พี่จ๋า พี่พี่คนนั้นชื่ออะไรล่ะจ๊ะ พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่กุ้ง
อ๋อ
เรียกพี่กุ้ง
พี่มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
โอ้ยมีแฟนแล้วแฟนพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ปอย
อ๋อ
นี่มันมีเมียแล้วนะ มีเมียเยอะไหม
มีเป็นพันเลย
นี่
โอ้
มีเมียเป็นพัน ยังไงวะ
เสียทีละพัน
เสียทีละพัน อะไรของมันเนี่ย
อ๋อแสดงว่าไปกับอามันมาแน่เลยใช่ไหม
ไปกับพ่อ
เอาไหมพูด
หยิบปืน
พี่แก้ว
สับสน
พี่แก้วจ๋า
เอาว่าไง พี่กุล
วันนี้พี่กุลก็มาหาพี่แก้วเหมือนทุกวันเลยจ้ะ เอาขนมเอากับข้าวมาให้พี่เหมือนเดิมเลยจ้ะ
มาหาพี่ทุกวันเลย โถพี่กุลไม่ต้องลำบากก็ได้นะ จริง ๆ พี่มาต้องขันหน้าอยู่ที่วัดเนี่ย พี่ก็ออกไปรับบาตรกับหลวงตาหลวงน้าทุกวัน พี่ก็กินข้าวก้นบาตรได้ ไม่ต้องห่วงพี่จริง ๆ แล้วเรื่องกินเรื่องอยู่อ่ะพี่สบายมากเลย
โอ้ยพี่แก้วไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้ะ
ไม่ พี่เกรงใจจริง
ไม่ต้องเกรงใจเลย พี่กุลน่ะเต็มใจทำให้กับคนที่พี่กุลรัก ยังไงพี่กุลน่ะ ก็เต็มใจอยู่แล้วจ้ะพี่
ๆ พี่กุล
จ้า
พี่รู้นะพี่กุลพูดแบบนี้นะ่ะพี่กุลคิดอะไรอยู่ แต่พี่น่ะขอพูดตรงๆเลยก็แล้วกัน พี่เนี่ยไม่อยากให้ความหวังพี่กุลจะได้ไม่คิดไปไกลมากกว่านี้ ในสายตาของพี่นะ พี่เห็นพี่กุลเป็นน้องสาวที่ดีของพี่คนหนึ่งพี่ขอบคุณมากๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่กุลตั้งใจทำให้กับพี่ พี่ก็สัญญานะว่าพี่จะเป็นพี่ชายที่ดีให้กับพี่กุลแบบนี้ไปตลอดชั่วชีวิตนี้เลย
พี่กุลยอมรับนะว่าน้อยใจในคำพูดของพี่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่กุลน่ะสิ้นพ่อขาดแม่ ก็มีแต่พี่แก้ว เป็นทั้งพ่อทั้งพี่กับพี่กุล วันนี้นะถึงแม้ว่าพี่แก้วยังไม่รับรักพี่กุล แต่พี่กุลเชื่อว่าสักวันหนึ่งพี่กุลน่ะ จะต้องเอาชนะใจพี่ให้ได้ แค่ได้รักพี่ข้างเดียว พี่กุลก็มีความสุขแล้วแหละจ้ะ
ว้าวหวานตามจะกลืนเลย
ไอ้เก๋
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่กุลอะไรจะปานนั้น
เฮ้ย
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 เฮ้ย ไอ้เจ๊
นี่ยิงเลยปักปัก
เฮ้ยว่าไอ้เกตไหนวะ
พูดอะไรวะ ฮะ ชื่ออะไรวะ
พูดอะไรพูดอะไร
ชื่ออะไร ฮะ เก่งเหรอโอ้ไม่งแปลงร่างด้วย
ออกรบ
แปลงร่างเหรอ แปลงร่างเหรอ มาดิ มาดิ มาเก่งจริงมาดิ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
หาไม่ไม่เจอแล้ว
อ่ะหาปากไม่เจอแล้ว
มองไม่เห็น
เดี๋ยวมา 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 เดี๋ยวก่อน
และขยันแปลงร่าง
ขอบคุณรางวัลจาก
เห็นยัง
ด้อมนะครับเอาชุบชมพูนะครับ
ใครใครใครเมื่อกี้ใคร
ไอ้เกดไปไหนแล้ววะ
ก็มึงใส่หน้า.